สาวอายุ สิบแปด ปี เข้าไปแจ้งความบอกว่าถูกสาวสองซึ่งเป็นดาว TikTok รุมทำร้ายร่างกายนะครับปมเหตุมาจากอะไร คิดว่าไปนินทานะครับอ่ะลองดูคลิปกันก่อนครับ
ถ้าที่หลัง
ใส่ไม่ได้เหรอโน่
ถ้าที่หลังมีนะสภาพมึงไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ
ไม่ต้อง
มึงโพสมึงโพส
พอแล้ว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 
มึงไม่พอนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูเอ็นดูมึงมากเท่าไหร่ ทำกับพี่โก
ขออภัยคุณผู้ชมภาพอาจจะดูรุนแรงไปสักนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่นางสาวแก้มอายุ สิบแปด ปี ถูกกลุ่มของนายกฤษดาหรือว่าลูกพีชอายุ สิบเก้า ปีเขาบอกเป็นดาว TikTok ยกพวกเข้าไปรุมทำร้ายถึงในห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรีเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาน้องก็บอกพอแล้วพอแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดนะครับ น้องแก้มได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกแขนข้างซ้ายหักมีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าคิ้วปากและก็ตาเส้นเลือดฝอยในสมองแตกน้องแก้มเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับคู่กรณีทั้งหมดเคยเป็นเพื่อนด้วยกันมาก่อนกระทั่งเมื่อต้นเดือนมกราคมมีปัญหากันในกลุ่มเกิดความเข้าใจผิดกันว่าเธอกับเพื่อนอีกคนนำความลับของคนในกลุ่มไปบอกคนอื่น ลูกพีชกับเพื่อนจึงบุกเข้ามาหาเธอที่คอนโดจนเกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิปและหลังถูกทำร้ายอีกฝ่ายก็มีการทิ้งเงินไว้ให้เธอ สี่พัน บาทบอกนี่เป็นค่ารักษาพยาบาลแต่ตอนนี้เธอกลัวเรื่องของความปลอดภัยทำให้ต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ส่วนเรื่องคดีความล่าสุดเธอไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางศรีเมืองเรียบร้อยแล้วครับ
วันที่ยี่สิบสองหนูนอนหลับอยู่ในห้องกับเพื่อนๆหนูก็จะนั่งเล่นกันข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเขาอะเคยอยู่กับหนูเขามีคีย์การ์ดเขาเอาคีย์การ์ดไปใบหนึ่งแล้วเขาก็บุกเข้ามาในห้องรีบเข้ามาล็อกประตูแล้วก็กระชากหนูแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ่ายคลิป ค่ะ
แล้วเพื่อนที่ที่อยู่ด้วยอะคะไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอ
เอ่อทุกคนในห้องโดนขู่ค่ะไม่มีใครกล้าเข้ามา ใช่ค่ะ
เขาเข้ามาประมาณกี่คน
สี่คนค่ะเข้ามาในห้อง
ตอนที่เขาทำเราเนี่ยเขาทำกันทุกคนเลยไหม
ใช่ค่ะทำกันทุกคนเลยค่ะ
เอาล่าสุดนะคะตำรวจสภ.บางศรีเมืองค่ะเรียกตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนมาสอบปากคำแล้วนะคะโดยเฉพาะคนต้นเรื่องก็คือลูกพีชหรือว่านายกฤษดาโดนเบื้องต้นไปก่อนนะคะโดนแจ้งสี่ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตำรวจบอกว่าปมเหตุก็คือทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันโพสต์ในโลกโซเชียลต่างๆเดี๋ยวยังไงตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะทีนี้หนึ่งในผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุเพียงสิบหกปีถ้าพบว่ามีส่วนในการกระทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นกันค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเป็นเคสเคสไปว่าใครทำคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบในผลที่การกระทำครับคือเป็นเรื่องส่วนตัวครับมีมีเหตุกันนิดหน่อยเป็นเรื่องส่วนตัวที่ เขาก็บอกอยู่แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผม นำมาบอกไม่ได้มันเป็นตามกฎหมายครับว่าอายุเยาวชนกี่ปีกฎหมายให้ขนาดไหนครับก็ก็ไว้ไว้ว่าตามตามกฎหมายแล้วกันครับ
หลังสอบปากคำและแจ้งข้อหาเสร็จตำรวจนำตัวผู้ต้องหาแก๊งดาวติ๊กต็อกสามคนส่งฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีส่วนอีกคนที่เป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีก็จะส่งศาลเยาวชนนะคะมีทนายไปทำเรื่องประกันตัวในชั้นศาลแล้วก็ระหว่างที่ถูกนำตัวส่งศาลเนี่ยผู้ต้องหาทั้งสี่คนก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมค่ะ